ดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox กับพ่อ
ไม่ต้องพูดมากหรอก มาเล่นกัน
พ่อรอก่อนพ่อเราเพิ่งตายด้วย พ่อคนเดียวโอ้พ่อสอง แล้วพ่อ <laughs> ตัวซอมบี้
มันค้างอ่ะนะวะ นวยังไม่มาเหรอ
ก็รอสิ ก็รอก่อนนะ หนูมาเดี๋ยวหนูบอก พ่อชักกระสุนก่อน เอาพ่อคนเดียว พ่ออยู่คนเดียว พ่อไม่ไหวแน่นอน
สบาย กล่องสีเหลืองนี้เราเก็บไงมา
คือเราเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วมันก็จะได้เลย มาแล้ว พ่ออยู่นี่อยู่นี่ เนี่ย
นวคนล้มแล้วอ่ะ
เอาพ่อล้มบอ
เออ ทำไมล้มง่ายจังเลย
เฮ้ยได้ล้มเพราะขี้โม
<laughs> เฮ้ยคนด้านมาแล้ว
ไม่ใช่ละอาจารย์ อาจารย์อามาลาจาออปติมอนเนี่ย เรามาจอออปติมอน
เล่นตอร์ปิโดบ้างสิ
ฮะจะไปดู เฮ้ย พ่อตามหนูมาพ่อยิงฝั่งพ่อ ฝั่งนี้กับหนู
นวชื่ออะไรนะ
หัวโรบอกอะ พ่อเนี่ย พ่อหนูกระโดดอยู่เนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วนวขึ้นไปไง
ก็มันก็ตรงกล่องนี่ไง
ก็กระโดดมันขึ้นเลย
กด แล้วพ่อถึงกระโดดได้ เห็นไหมโอ้ พ่อแป๊บนึงนะหนูใช้วิธี
เร็วๆสิ ต้องมาช่วยพ่อเลยเนี่ยเร็วๆสิ
ฮึบ โอ๊ย พ่อ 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 พ่อพ่อ
อะไร
พ่อใช้กระสุนอันนี้ก่อน
ไหน
พ่อใช้กระสุนปืนตรงนี้ก่อน
ไหนเล่าไม่เห็น
หุยหัวหน้า พ่อ หันมาทางนี้เนี่ยแล้วพ่อก็กด
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเราก็จะได้
ได้กระสุนปืนเหรอ
เพื่อปืนมันจะช่วยเราไงไอ้มันเป็นป้อมปราการ <laughs> เราซอมบี้กัดได้เลือด ล่วงก็ไม่เป็นไร ที่ไม่ดู โอ้พ่อเพื่อนคนนั้นอันน่าจะไม่ไหวอ่ะ แล้วพ่อจะออกไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โลกแล้ว
ทำไมกระโดดขึ้นไม่ได้อ่ะ
พ่อหนูมาอยู่อีกฝั่งนึงนะ หนูมาช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อน ล้ม เราต้อง
มาเข้าห้องนี้ไหม
ไหนอ่ะ
เฝ้าคนละประตูสิ ไม่มี
หนูจะมาดูข้างนอก
ละหูแล้วเขาจะได้ละบอก
ช่วยมาช่วยหน่อยข้างนอก
ข้างนอกฝั่งไหนอ่ะ
ยายหนูอยู่นี่
คนละ
เห็นเขียวๆไหมเนี่ย
ไม่เห็น
มันไม่ใช่ทั้งคนก็ได้ คน
รีบเบาเสียงหน่อย
แค่เธอหูแล้วเธอคือเรื่องที่เธอ
หาว่าอะไร มันทำใจ อีแล้
ก็มาเลยเจ้าซอมบี้ แกหนูโดนซอมบี้ล้มอยู่ ใครล้ม หนูกำลังจะไปช่วยเขาก่อนเขาอยู่คนเดียว
นี่ล้มเหรอเนี่ย ไม่ใช่ล้มนะ
ไม่ใช่ล้ม แล้วหนูนั่นแหละจะล้ม
ว่าอยู่ไหน
ดูดิ พ่อเมื่อกี้เห็นซอมบี้โคตรน่ากลัวขนลุกเลย
ทำไมของพ่อเสียงช่วยๆใกล้ๆนะวะ
หนูก็เหมือนกัน ซอมบี้ลอยฟ้าได้
เอ้า
พ่อชุบก่อน
ทุบใคร
ชุบหนู
เอาแล้วจะลงไปทำไมเล่า
มาหนูกำลังขึ้นไป
เอาแล้วจะลง
ฮะ พ่อไม่ได้ล้ม แหวะใครโดน เนวี่ชุบแล้ว
ครบยัง
ชุบแล้วชุบแล้ว พ่อ เปิดหน้าต่างหน่อยสิเมน
ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวแอร์ออกหมด
เออพ่อหาย
ก็อยู่นี่ซอมบี้ไม่มีแล้ว
โอ้ตกใจ เฮ้ยพ่อมาตรงนี้หน่อยดิ พ่อมาหาหนูหน่อย พ่อมาหาหนูหน่อย
มาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่มาหาหนูหน่อย
อยู่นี่แล้วอยู่ไหนแล้ว
พ่อเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นเลย
หนูอยู่ข้างหลัง
นี่ซอมบี้มาแล้ว
หนูอยู่ข้างหลังพ่อพ่อไม่เห็นเลยเหรอ พ่อมาตรงนี้หน่อยวิ่งวิ่ง กดอันนี้คือชิปกดชิปคือวิ่ง พ่อมานี่หน่อย
ไม่รู้นะว่าอยู่ไหน
นี่ ไม่090อยู่เนี่ย เดินตามมา พ่อแล้วพ่อกดชิปวิ่ง พ่อมา
มันวิ่งไปไหนเลย
ก็ตามมา ตามมาตรงนี้เข้ามา
จะไปทำไมแล้ว
เข้ามาสิ แล้วจะได้เป็นป้อมปราการหนึ่งซอมบี้
ไหน
พ่อ <laughs> เหยียบหัวพ่อก่อน
นาวาของพ่อไม่มีเสียงอ่ะออกเข้าใหม่สิ
พ่อเข้ามาอีกเอง เราไม่ต้องออก เงี้ยพ่อก็เจอหนูอยู่แล้ว
มาอยู่นี่ไม่เห็นได้ยินซอมบี้นะวะ ซอมบี้ไปไหนหมดแล้ว
这个被闺蜜种草的流心软糖，收到真的没让我失望，一口一个爆浆，每一个都含有果酱，棉花糖包裹着果酱。
ร้านนี้ดีจริงๆซื้ออาหารแถมขนมด้วย
คุณลูกค้าครับคุณเอาไปเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่เขียนเองดิ
วี่เก็บโทรศัพท์
ถ้ากลัวไปอ่ะจะเขียนทำไม
ผม
ซอมบี้มาติดตัวเลยนะ
ชีวิ่งวิ่งวิ่ง
ทำไมมีเสื้อกรอบด้วย
RPG พ่อมาช่วยหมอก่อน
นาวาชอบหนีไปที่อื่นเห็นไหม พอตายแล้วชอบให้พ่อไปชุบเนี่ย
มีเพื่อนมา
อยู่ไหน
ไม่ต้องเอาเพื่อนมาชุบแล้วเนี่ยพ่อช้า อ้าวทำไม
มา อะไร ว่า ไม่ได้ยินเลยเออ ได้ยินยัง